อุ้ยพี่น้องเอ้ย ไปสิต้มตีน ไปกินตีน บ่ได้กินตีนผัวเด้อ ตำบักกอ ตำบักกอให้พวกเจ้าเห็นซื่อล่ะค่ะ พวกเจ้าบ่ได้เห็นคลิปส้มตำข่อยโดน ข่อยตำ พวกเจ้าเบิ่งเอา ใครก็สงสัยมันคืออะไรคะ น้ำมะขามจ้า น้ำมะขาม น้ำมะขามแล้วก็ใส่ไป มะเขือเทศเยอะๆ มะเขือเทศเยอะๆ จ้า ตำน้ำมะเขือเทศออกไปเลย เย็นนี้ก็จะใส่ผงชูรส ผงชูรสก็มักไผมักมัน มักอีฉันต่างหาก น้ำตาลนิดเดียว ไม่ต้องใส่เยอะ อย่าตำส้มตำใส่ อย่าตำส้มตำใส่
Skjut. Men att tiden passar, skjut istället. Ni måste skjuta på allt som
นี่บักหอย บักหอย นี่กุ้ง กุ้งดิบ กุ้งบ่แม่นดิบค่ะ ห่ามๆ กุ้งห่าม
Du ska ju kurva där, säger jag.
กุ้งห่าม
Ja, det gick åt fel håll.
กามอีกระปู บักหอยเว้ย พี่น้องเอ้ย
Du ska kurva höger.
ผัวข่อย
Du kurva vänster.
เรียก เราเล่นเกมเขา น้องนะกันนอน มื้อนี้มันเป็นวันศุกร์ไง ศุกร์เย็น ศุกร์เย็นน่ะ ทุกบ้านเขาสิกินกัน เขาสิ มึงสิเล่นเกม เล่นเกมแล้วก็ดื่มอะไรกัน อยู่บ้านใครบ้านมัน ส้มตำ มะกอ พี่น้องเอ้ย จุบๆ จับๆ จุบๆ แล้วก็ตีนไก่ ถ่าเขาอยู่ตีนไก่ไก่เว้ย
Jag ska göra lång, eller? Ja, men jag ser så det är
เขาสิกินแบบบ้านนอกพุ่นนี่ บ้านนอกแบบไหนวะติค่ะ แซ่บแล้ว ใบมะกรูด พี่น้อง ใบมะกรูด ซอยๆ พี่น้องฟัง ซอยใบมะกรูดแล้วก็ ปาบๆ จับๆ จวบๆ ค่ะ ยำขนมเส้นสูตรข่อย ง่ายๆ บ่มีหยังมากมาย มื้อนี้วันศุกร์ วันศุกร์ก็จั่งซี้แหละพี่น้อง นี่แหละ เฮ็ดให้เห็น ไปแล้วจ้า เดี๋ยวมากินกันกับตีนไก่ <laughs> ตุนตีนไก่